เจ้าสายฟ้า ฟรีกระเป๋า ฟรีไฟแช็กเดินป่า และฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ สวัสดีครับพบกับผม Eddy Kim กับ Treasurehunters นักล่าสมบัติ และวันนี้ผมพาเจ้าเครื่องสแกนโลหะสัญชาติจีน มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ ชื่อไทยว่าเจ้าสายฟ้า ตัวนี้มาพร้อมจานค้นหาขนาด 10 นิ้วกันน้ำครับผม สามารถปรับความไวในการตรวจจับโลหะได้ ระบบ ground balance เป็นระบบ automatic สามารถเปิดเครื่องและใช้งานได้เลยครับ และก็เสียงในการตรวจจับโลหะ ออกมาที่ลำโพง speaker ที่กล่องเสียงดังฟังชัดเจนเลยครับ และเจ้าสายฟ้าก็สามารถเสียบหูฟังได้ด้วยนะครับ โดยที่เราสามารถใช้หูฟังที่เป็นหูฟังโทรศัพท์ มาต่อเข้ากับแจ็ค 3.5 มิลได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ถ้าไม่ต้องการเสียงจากลำโพง เราก็สามารถใช้หูฟังที่ใช้ฟังกับโทรศัพท์ ต่อกับแจ็ค 3.5 มิลได้เลยครับ แล้วก็ใช้ถ่านขนาด 2A จำนวน 6 ก้อนครับ มีที่พักแขนหรือ arm ครับ แล้วก็มีเชือกรัดข้อแขนครับผม และด้ามจับก็มียางรองกันมือด้ามด้วยครับ และที่สำคัญครับผม รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยค่อนข้างสวยงามทันสมัยครับ grip lock ใช้พลาสติกอย่างดีทนทาน สามารถปรับขนาดความยาวสั้น สะดวกสบายเลยครับ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ ฟรีกระเป๋าสำหรับใส่เจ้าสายฟ้าและอุปกรณ์ ฟรีไฟแช็กสำหรับเดินป่า และฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ และการใช้งานจะเป็นอย่างไร ตามไปชมกันเลยครับ เรามาดูวิธีการเปิดการใช้งานนะครับผม เจ้าสายฟ้านะครับ จะมีปุ่มนี้ครับคือปุ่ม sensitivity ก็คือเป็นปุ่มเปิดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มปรับความไวในการตรวจจับโลหะด้วยนะครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ จะสามารถปรับความไวในการตรวจจับโลหะได้ถึง ขวามือสุดนี่นะฮะ ก็คือไวสุดแล้ว แต่ตอนนี้เราอยู่ในบ้านนะครับ โลหะเยอะเราก็เลยเปิดแค่นี้น้อยๆพอครับ และปุ่มซ้ายมือก็คือปุ่ม disc ครับ เอาไว้ discrimination ก็คือเอาไว้แยกโลหะที่เราไม่ต้องการครับ ต่อไปปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มซ้ายมือเนี่ย all disc ก็คือปุ่มที่เราจะตรวจจับโลหะทุกชนิดครับ ก็จะขึ้นคำว่า all ครับ ก็คือตรวจจับโลหะทุกชนิดเลย เรามาดูเช็คกันก่อนเลยนะฮะว่าปุ่มนี้เราตรวจจับโลหะทุกชนิดจริงหรือเปล่า มา test เจ้า ปลั๊กไฟที่เป็นเหล็กก่อนนะฮะ นี่ฮะ จับนะครับ กำไลข้อมือ เลด จับนะครับ เหรียญ10ครับ จับครับ พระครับ แหวนครับ เรามาใช้โหมด discrimination บ้างครับ กด all disc ออกไปนะฮะ เราจะมาแยกอยู่ที่ลองเอาแค่ เลข ตรงซ้ายมือขีดเดียวนะฮะ 9 นาฬิกา ว่าจะตัด ที่ชาร์จแบตที่เป็นเหล็กเต้าเสียบนี้หรือเปล่านะครับ ยังไม่ตัดดีนะครับลองไปที่ 12 นาฬิกาครับ นี่ครับถือว่าตัดนะฮะถ้าเป็นเสียงแบบนี้ก็คือไม่จับละ แต่ถ้าจับจะเป็นเสียงแบบนี้ครับ นี่ พระ กำไลข้อมือ ตัดเหมือนกันครับอันนี้เป็น เลส ตัดไปเลยแต่ถ้าหมุนกลับมา ที่ 9 นาฬิกาตัดไหมลองดูนะฮะ ยังจับอยู่นะครับ แหวน จับ เหล็ก เต้าเสียบ ก็ถือว่าตัดแต่ยังไม่เงียบมากนะฮะ แต่ถ้าแกว่งเร็วๆประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้เลยในการตัด อาจจะต้อง ลองฟังดูนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นโลหะมีค่าเนี่ยถ้าเราตัดไปที่ตรงนี้แล้วเนี่ยโลหะมีค่าบางอย่างก็จะหายไป เยอะอยู่เหมือนกัน ตั้งไว้ที่ประมาณ9 นาฬิกานี่กำลังสวยครับแล้วเราก็ฟังเอาว่า ถ้ามันเป็น ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรประมาณนี้ คือตัดเหล็กไปละ ตะปู เหล็กตัดไป แต่ไม่ตัดเหรียญ ไม่ตัดพระที่เป็นทองแดง ไม่ตัดแหวนที่เป็นเงิน กำไลข้อมือที่เป็นสแตนเลส โอเคและนี่ก็คือ การ ตั้งตัดโลหะของเจ้าสายฟ้าครับในราคา 2,500 ผมถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าสายฟ้าครับและเพื่อนๆมือใหม่ท่านใดนะครับที่สนใจที่จะซื้อเครื่องตรวจจับโลหะผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับเจ้าสายฟ้าฟรีกระเป๋าฟรีไฟแช็กเดินป่าและฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับเป็นกีฬาและการออกกำลังกายที่ไม่น่าเบื่อและเป็นการค้นหาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เข้ามาเป็นครอบครัวของเรานะครับ Treasurehunters นักล่าสมบัติวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Treasurehunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ สนับสนุนการล่าโดย Dive Portable Lungs อุปกรณ์ดำน้ำแบบพกพาจากสหรัฐอเมริกา ผลิตภัณฑ์หลอดไม้ไผ่ The Organic โทร 0852107306 สั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะและอุปกรณ์ดำน้ำแบบพกพาโทร 08-8004-7105 Line ID Eddykimy